สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบึงทับช้าง เลขที่ 64 หมู่ 7 ถนนสุรนารายณ์ ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จำนวนเนื้อที่ 174 ไร่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2521 แต่เดิมเป็นสถานที่ตั้งสถานีวิจัยดินเค็ม โครงการพัฒนาพื้นที่ดินเค็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 ในเนื้อที่ทั้งหมดประกอบด้วยอาคารต่างๆ อาทิเช่น อาคารสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 อาคารห้องผู้เชี่ยวชาญด้านวางแผนระบบการพัฒนาที่ดิน อาคารกลุ่มวิเคราะห์ดิน อาคารกลุ่มสำรวจเพื่อทำแผนที่ อาคารกลุ่มวิชาการเพื่อการพัฒนาที่ดิน อาคารพิพิธภัณฑ์ดิน อาคารฝึกอบรม โรงจอดรถ ห้องน้ำภายนอกอาคาร อาคารสถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา บ้านพักข้าราชการ บ้านพักห้องแถวเจ้าหน้าที่ อีกทั้งภายในบริเวณยังมีสระเก็บน้ำและแปลงสาธิตการเกษตร สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 แบ่งโครงสร้างภายในหน่วยงานประกอบด้วย ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กลุ่มวิชาการเพื่อการพัฒนาที่ดิน กลุ่มวางแผนการใช้ที่ดิน กลุ่มสำรวจเพื่อทำแผนที่ และกลุ่มวิเคราะห์ดิน สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการทรัพยากรดินทางการเกษตรใน 4 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วย สถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ สถานีพัฒนาที่ดินชัยภูมิ และสถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์ สถานีพัฒนาที่ดินมีหน้าที่ปฏิบัติการในด้านการพัฒนาที่ดิน การสาธิตการฝึกอบรมผู้นำเกษตรกร และการเผยแพร่กิจกรรมของงานพัฒนาที่ดินในเขตรับผิดชอบ และจังหวัดใกล้เคียง สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 มีหน้าที่ติดต่อประสานงานด้านการพัฒนาที่ดินกับส่วนกลาง และหน่วยงานราชการอื่น ๆ บริหารงานกลุ่มฝ่าย และสถานีพัฒนาที่ดินในสังกัดให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนให้สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับ พร้อมให้คำปรึกษาชี้แนะ แจกจ่ายงานด้านการพัฒนาที่ดินให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป และหน่วยงานต่างๆ ที่ให้ความสนใจด้านการพัฒนาที่ดิน อีกทั้งยังมีผลงานและกิจกรรมที่โดดเด่นสร้างชื่อของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 ในปีงบประมาณ 2563 คือ กิจกรรมการส่งเสริมเกษตรกรให้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ภายใต้โครงการ Zoning by AgriMap โดยจัดการระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ และกิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาที่ดินในพื้นที่ดินเค็ม